สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ น้ำครับทุกคนคือแบบไม่ใช่แบบตื้นๆนะ มันลึกมากเลย ซึ่งไม่ไม่ได้มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะเว้ย ตรงนู้นก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อ่า นี่เลยนะครับ ตรงนี้ก็มี แต่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ แต่ตรงนั้นน่ะลึกมาก ผมก็ขุดไปได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามันต้องขุดไปลึกเท่าไหร่เนาะ แต่ผมก็ขุดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ และในคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาเอาน้ำออกกันนะครับทีนี้ ซึ่งฟองน้ำเราน่าจะเผาอยู่ข้างบนโน้นเลยนะครับ เห็นไหมข้างบนโน้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอาทรายไปวางไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันต้องใช้ทรายเยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเค ไม่วางไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่ามัน มันลึกแล้วมันกว้างมากเลย เราซึ่งเราต้องวางทรายนะ โอเค จะวางประมาณนี้แล้วกัน สามบล็อก โอเค น่าจะเพียงพอ โอเค วางไปเรื่อยๆเลยนะ กู้เนี่ย ยัง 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 โอเคเอ้ย อีกละ ขึ้นมา โอเค โอเค อันนี้โทรบอกวางผิด วางไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่ามันจะเต็มนั่นแหละ โอเค ส่วนตรงนี้ผมคิดว่าเราควรวางวะ ข้างล่างมันเป็นแบบไหนวะ อ๋อ เพราะว่าเราวางแค่นี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ เผื่อมันจะได้เก็บทรายไป เอาออกมาเยอะเกิน โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาฟองน้ำก่อนนะครับ ซึ่งมันเผาเสร็จยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขอเก็บของแป๊บนึง เออ ของ เก็บไว้ตรงไหนดีอะ เอาตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เต็มหมดแล้ว กล่องข้างล่าง โอเค เก็บไป เผาเสร็จยังวะ ฟองน้ำเรา ดูสิ เอาได้สามสิบอันพอดีเลย เอาออกมาเลย โว้ย รีบลงเกินไปนะเมื่อกี้ เกือบ มา เราวางไปเลยนะครับทีนี้ อ่า มันจะง่ายขึ้นเห็นปะ อ่า ถ้าเราไม่วางทรายนี่คือแบบยากนะผมบอกเลย ซึ่งทำไมมันลึกจังวะ โอเค ตรงนี้ถึงแล้ว แล้วตรงนี้มัน อ๋อ มันบ่อเดียวกัน แล้วประเด็นคือผมจะขึ้นยังไงก่อน นี่แหละปัญหา บล็อก อ๋อ บล็อกผมเก็บไปหมดแล้วนี่หว่า เออ ว่าไปว่ามาก็ไม่น่าเก็บบล็อกเลยเนาะ ไรแต่เราขุดขึ้นก็ได้ เรามี pickaxe อยู่ เป็นไง ขุดขึ้นไป เออ โอเค ส่วนฝั่งนี้ก็ ผมว่า เฮ้ย เดี๋ยว ฟองน้ำเรา เออ เก็บมาให้หมด เสียดายนะครับ มันยิ่งหายากอยู่ โอเค ส่วนฝั่งนี้เรา ผมว่าน่าจะพอนะ ฟองน้ำแค่นี้ อ่ะ พอหรือเปล่าไม่รู้มาดูกัน ติดไปแล้วหนึ่งชั้น แล้วก็เออ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น วางไป วางไป เออ โอ้ยตกใจหมดอิสลาม ไหนทำให้เราตกใจในรู้ไหม มานี่เลย ไปไหนแล้ว เอาสลามจมน้ำ เออ เอาเข้าไป แล้วก็วาง วางถึงไหมวะ ตรงนี้ก็ได้เอา แล้วก็ตรงนู้น ตรงนี้บ้าง ตรงนี้บ้างสูงเกิน โอเค โดดลงไปลูด อึ๊บ อึ๊บ โบ๊ะเข้าให้ เรียบร้อย นี่เดี๋ยวนะ มันยังมีข้างล่างนี้อีกเหรอ ทำไมมันเยอะจังวะ เดี๋ยวเอาทอสออกมาดิ มันไปถึงไหนวะเนี่ยน้ำเนี่ย เออ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน โอ้โห ซึ่ง เฮ้ย ทำไมมันลึกขนาดเนี้ย มันเป็นถ้ำน้ำหรือเปล่านี่ อืม ข้างบน วางไป วางท็อตด้วย แล้วก็วางไป เพราะมันไหล มัน มันไหลมาจากข้างบนนะทุกคน ใช่ใช่ใช่ ซึ่งพื้นที่เราขุดถึงตรงนี้เปล่าวะ ถ้าขุดก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราเอาเข้านี้กันก่อน ทุบออกมาดิ เฮ้ย น้ำ ใจเย็น ทุบก่อน ไปไหนละ อ๋อ นี่ไง ได้ละ ทุบมา เฮ้ย โอ้โห น้ำ โอเค ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เราเก็บมายังวะ อ๋อ นี่ไง เออ มันมีอยู่ประมาณ เรามาเท่าไหร่นะ เรามาสามสิบอันใช่ไหม อืม มาดูกันว่าฟองน้ำเราจะครบหรือเปล่า โอเค ครึ่งหนึ่งแล้วนะ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ขอให้มันจะหายไปไหนเถอะ ใช้ฟองน้ำทีไรผมทำหายทุกที ไม่รู้เป็นอะไร สวัสดีเจ้าสลาม เฮ้ย ขุดก็ได้มั้ง นี่ โอเค ยี่สิบอันละ ขุดมาเลย ไหนขุดถึงขุดมา ตรงนั้นคิดว่าน่าจะไม่ถึง เราเราต้องขยับอีกนิดนึง ไม่ถึงว่ะ เอ้ย ไม่ถึงจริงดิ เอาขยับขึ้นไปอีก เอ้ย โอเค ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า หืม ทำไมมีแค่ยี่สิบเก้าอันเอง แปลกๆนะ หรือว่าผมเก็บไม่หมดวะ เดี๋ยวนะ เอาไว้ก่อน ตอนนี้เริ่มมืดละ ผมต้องรีบไปนอนนะ ขึ้น ขึ้นไป โอเค นั่นไงผมว่าละ ผมพูดไปแบบเมื่อกี้เองนะว่า ใช้ฟองน้ำทีไรหายทุกที มันหายไปจริงนะเนี่ย มันหายไปไหนของมันวะ นอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปตามหากันดูนะว่ามันอยู่ไหนเนาะ ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะ ใช่ไหม หรือผมขุดออกมาไม่หมด ผมว่าผมขุดมาหมดแล้วนะ อืม อ๋อ นี่ไง เราขุดออกมาไม่หมด <laughs> โอเค ถือว่าอยู่ครบนะครับ ฟองน้ำ ตกใจนะว่ามันหายไง เออ เอาทรายกลับมาด้วย โอเค นี่แหละวิธีการเอาทราย ง่ายดีนะครับ วิธีนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวทุบทอดมาเลย เสียดาย โอเค ก็ที่เหลือก็ค่อยว่ากันนะครับ อุ๊ย นายหวัดดี นายโอ บล็อกนี้มาจากไหนเอ่ย เอ๊ะ ได้อะไรอ่ะ อ๋อ ทองแดง เราเพิ่งได้ achievement ทองแดงเหรอเนี่ย ผมว่าผมขุดทองแดงมา แต่ว่า เออ ขุดมาอยู่นะ แต่เรา เราไม่ได้เผามันไง แล้วเราก็ขุดมาทิ้งไว้เฉยๆอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บทรายก่อนนะครับ ทรายหายไปอันหนึ่ง เอาดีเฮ้ย หายจริงเลย โอ้ยช่างมันเถอะ มันแค่ทรายนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว แต่ฟองน้ำนี่ไม่ได้นะครับ ห้ามหายเลย ตรงนี้มีถ่านด้วยปะ ขอถ่านก่อน นี่ เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึง เก็บไป เก็บไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาฟองน้ำไปเผาด้วยนะ เผาทิ้งไว้เลยนะครับ มันต้องมีอีกแน่ๆแหละน้ำอ่ะข้างล่างนี้ โอเค ผมว่าผมขุดไปเยอะแล้วนะ แต่แบบ เราต้องขุดไปถึงไหน โอ้โห เกือบตาย ลงบันไดยังไงเนี่ย ตาบอดแล้วไง <laughs> ขุดมา ส่วนทรายเหรอ ทรายก็เออแปะๆไว้แถวๆนี้ก่อนก็ได้ แต่ว่าผมสงสัยมากเลยว่าทำไมตรงนี้มันต้องมีแบบบล็อกแมกมาด้วย มันคืออะไร เอ้า ก็ไม่มีอะไรนี่ เฮ้ย มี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  หรือว่าตรงนี้มันเป็นประตูพอร์ทัลป่ะ ใช่ป่ะ หรือยังไง ไม่น่าใช่นะ ถ้ามันมีผมเห็นแล้ว เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ แต่เราขุดกันต่อครับ นะ ขุดเลย อันเดี๋ยวนะ เริ่มจาก เริ่มจากตรงโน้นดีกว่า โน้นไกลๆโน้นเลย เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้ก็มีน้ำนี่หว่า ลืมเลย เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะน้ำอ่ะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ เนี่ยตรงเนี้ย แต่เราอุดก่อนนะครับ เราก็อุด โอเค เราเอาเฉพาะส่วนที่แบบเราขุดนะ ที่เหลือก็ขุดไปเลย อ่า ประมาณนี้ อันนี้น้ำทะลักไปแล้ว อุ๊ย โอ้โห เฮ้ย หวัดดีนาย เอ๊ะ นายขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ เอ่อ อันนี้เหมือนว่าผมจะขุดลองมาดูนะว่า มันจะถึงมันจะถึงเบียนล็อกเมื่อไหร่ สรุปยังไม่ถึง แต่จะให้ขุดถึง bedrock มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ปะ เออ มันแบบลึกมากเลยนะ ถ้าถึง bedrock อันนี้อุดน้ำไว้ก่อน เนี่ยขนาดตรงนั้นยังไม่ถึงแบบ ขนาดเราขุดมาตั้งเยอะยังไม่ถึงแบบหินแบบนี้เลย หินแข็งเนี่ย เออ เดี๋ยวผมว่าถ้าขุดแบบตรงนี้ถึงแบบหินที่มันแข็งๆก็ลองพิจารณาดูก่อนนะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า มันน่าจะลึกพอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ขุดๆไปนะครับ ขุดๆไปก่อน ซึ่งขุดเร็วมาก pickaxe เราก็พังเร็วเช่นกันนะครับ ถ้าขุดเร็วมาก แต่ก็ดี แต่ข้อเสียก็คือเราต้องวิ่งไปซ่อมบ่อยนั่นเอง เนี่ย ผมขุดลองดูอะตรงเนี้ย อ่า ใจเย็นๆ ผมว่านะ ยังไม่จบอ่ะ เรื่องฟองน้ำ เดี๋ยวเอามาเลย ไหนๆก็ไหนๆละ กินอาหารก่อน โอเค ก่อนจะไปก็ขอเก็บของแป๊บนึง ของเยอะมาก อ้าว เก็บไปครับ ไม่ได้เอาครับ เราขึ้นไปเอาฟองน้ำก่อน น่าจะเผาเสร็จพอดี ปุ๊บ ห้าสิบ มาเลย พอแน่ๆ ห้าสิบเนี่ย เหลือได้ซ้ำ ไป วิ่งไปโลด เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ออกก่อนละกันนะครับ ซึ่งน่าจะพูดเดียวน่าจะได้ ไม่ได้เหรอ โอ้โห ใช้สามอันเลยนี่หว่า เยอะอยู่นะ เฮ้ย ตรงนี้มันเล็กๆเองนี่หว่า ไม่ใหญ่มาก โอเค เราใช้ไปทั้งหมดกี่อันวะ สี่อันเนาะ เพราะเราเอามาห้าสิบ ตอนแรก อย่าให้หายแม้แต่อันเดียวเด็ดขาด แล้วก็ตรงไหนวะ ตรงนี้ ใช่ ตรงนี้มันลึกไหมเอ่ย แค่นั้นแหละ ไม่น่าจะลึก แค่นี้ เออ ลึก แต่ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าไอ้บ่อ บ่อแรกอะที่เราไปเอาน้ำออกอะคือแบบมันไปเรื่อยๆเลยอะ เหมือนว่าจะไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่า มันมีแหละแต่แบบเราหาไม่เจอเอง โอเค ขุดกันต่อ ผมว่านะข้างล่างนี้น่าจะมีแบบน้ำอยู่แน่เลย ไม่น่าจะหมดแค่นี้หรอกน้ำอ่ะ โอเค ก็ต้องคอยเอาออกเรื่อยๆแหละ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ